ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักรายธาตุค่ะ จะเป็นของชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดินมีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์ค่ะ คำทำนายในคลิปนี้จะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ ในคลิปนี้จะดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบนะคะ หรือว่าความรักที่จบลงไปแล้วก็ดูในคลิปนี้ได้นะคะในช่วงแรกก็เหมือนเดิมค่ะ กวางจะเปิดถึงสถานการณ์ความรักก่อนเนาะ ก็สามารถมาเช็คตรงนี้ได้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ กวางฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในครึ่งเดือนแรกนี้นะคะมาดูกันค่ะไพ่ The World นะคะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ หรือเป็นรักออนไลน์ค่ะ ก็คือรู้จักกันผ่านทาง Social Media นะคะ แล้วก็เจอกันไม่ค่อยบ่อยค่ะ นานๆทีเจอกันทีนะคะ หรือบางคนเนี่ยยังไม่เคยเจอกันเลยก็ได้นะ นี่ก็เป็นดวงความรักของคุณนะคะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ การที่คุณสองคนเลิกลากันเนี่ย ก็อาจจะแบบพ่อแง่แม่งอนก็ได้นะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วมันก็สะสมสะสม แล้วก็กลายเป็นแบบเรื่องใหญ่โตมโหฬารเลยแบบนี้นะคะ นะ หรือว่าณตอนนี้ค่ะ ถ้าคุณยังไม่ทะเลาะกันนะคะ หรือว่าทะเลาะกันแล้วในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ต้องรีบคุยกันนะคะ รีบเคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันเนาะ ให้มันคลี่คลายกันไปโดยเร็วค่ะ ไม่งั้นมันจะมีความติดอกติดใจมากๆเลยนะคะ นะ หรือเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งอะ เฝ้าตามอีกฝ่ายมากๆเลยค่ะ เธอไปไหนฉันไปด้วย เธอไปไหนไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันส่องเอาอะไรแบบนี้นะคะ มันก็แบบละเมิดสิทธิ์มากๆเลยนะคะ อาจจะมีความรำคาญก็ได้ ต่อมาค่ะเป็นไพ่เจ็ดดาบ ที่เขาตามเนาะ ไม่รู้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละ ไม่รู้ใครตามใครนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะ เจ็ดดาบก็คือเรื่องของการไม่ซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ เขาอาจจะขี้โกหก โกหกเยอะก็ทำให้เราระแวงได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะ ไปคุยจิจ๊ะกับคนอื่นหรือบางคนอาจจะมีเป็นตัวเป็นตนเลย แบบไปคุยกันกระนุ้งกระนิ้งนะคะมีเป็นตัวเป็นตนแบบนี้ก็ได้ทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากไว้ใจ นะคะ มาดูกันต่อนะคะเรื่องราวมีอะไรอีกบ้างนะไพ่ The Sun นะคะThe Sun เนี่ยถ้ามากับ7ดาบนะกวางก็มองว่า เรื่องราวที่มันเป็นความลับอะ เรื่องราวที่มันดำมืดอะ มันมีโอกาสที่จะเปิดเผยนะเธอนะ ถ้าคุณกำลังสงสัยเขานะคะคุณกำลังตามติด GPS อะไรกับเขาอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะจับได้แล้วกัน นะคะถ้าสงสัยอยู่ก็มีโอกาสจับได้ส่วนใครที่นะตอนนี้เป็นแบบเป็นจำเลยเองนะคะนะก็ต้องระวังนะ ทุกคนฟังแล้วอย่าจัดกันนะก็ต้องระวังนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่ความลับของคุณเนี่ยมันจะถูกเปิดเผยออกมานะคะแล้วเขาจะจับได้ นะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะคนที่คุณคุยค่ะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะนะดูวันที่แล้วก็เช็คราศีในด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ใครสักคนหนึ่งที่แบบเอาการเอางานมากๆเลยอ่ะนะเป็นคนที่มุ่งมั่นทำงานทำการนะคะแต่อีกคนนึงก็เจาะแจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะ มาดูกันต่อนะคะเป็นไพ่สี่ไม้ค่ะสี่ไม้ต้องระวังนะคะว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้มีแค่คนสองคนนะ บางทีคุณอาจจะสงสัยว่าตัวเขาเนี่ยมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า นะกลายเป็นเราเนี่ยกลายเป็นบ้านที่3เฉยกลายเป็นมือที่3เฉยทั้งที่เราเนี่ยก็มาคนแรกมาแบบนี้ก็ได้นะมันอาจจะอยู่ในรูปแบบนี้ก็ได้นะต้องระวังนะคะเพราะว่ามีไพ่สี่ไม้ขึ้นมาค่ะใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าเขาเนี่ยไม่ตรงไปตรงมาเวลาเราถามอะไรก็อ้อมโลกเนี่ยเราก็อาจจะสันนิษฐานไว้ก่อนนะคะให้ระวังแต่ไม่ต้องระแวงถ้าระแวงเนี่ยมันจะทำให้อีกคนหนึ่งรู้ได้ ถ้าคุณระแวงอ่ะอีกคนนึงอ่ะอีกฝ่ายนึงเขาจะรู้ได้เขาจะรู้สึกได้แหละมันจะมีออร่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ต้องระวังเนอะ หรือความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย ปลายทางเริ่มไม่ตรงกัน เริ่มไม่ตรงกันก็ได้นะคะเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณอยากจะทำงานไปก่อน ฉันอยากจะมีฐานะที่มั่นคงก่อนหน้าที่การงานที่มันดีก่อนนะคะ ยังไม่อยากที่จะลงหลักปักฐานยังไม่อยากที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันถ้าเกิดย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วเธอก็เอาแต่พึ่งฉันสิอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาค่ะเป็นไพ่ ห้าดาบไหม5ดาบนะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยเอาใจใส่กันเท่าที่ควร เวลามีเรื่องอะไรก็ หันกันไปคนละทิศคนละทางไม่ค่อยได้ใส่ใจกันสักเท่าไหร่นะคะ คือไม่แม้แต่จะพยายามเข้าใจเลยกวางคิดว่าในช่วงแรกอ่ะมันก็มีความพยายามที่จะเข้าใจแหละเนี่ยมันมีไพ่ The World ไพ่ The World มันเป็นไพ่ที่ดีมากนะเป็นไพ่ที่เข้าอกเข้าใจไพ่ที่บ่งบอกว่าการสื่อสารของพวกคุณสองคนนั้นน่ะอยู่ในระดับที่ดีมาก แต่ไม่รู้ว่า ระหว่างทางมันเจออะไรกันมาเนาะทำไมถึงได้เป็นแบบนี้นะคะมีไพ่5ดาบขึ้นมา เหมือนไม่ใส่ใจกันอีกแล้วค่ะเวลาเขาพูดคุณก็ไม่อยากที่จะใส่ใจก็รู้สึกว่ามันไร้สาระหรือว่าอาจจะจ้องจะจับผิดในสิ่งที่เขาพูดมาก็ได้ ส่วนตัวเขาก็อาจจะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ ตั้งแง่กันไปตั้งแง่กันมานะคะ4ดาบความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้เหมือนไพ่ The World เนาะอาจจะจบกันไปแล้วเลิกลากันไปแล้วแต่ว่า มันคุณอาจจะรู้สึกเจ็บใจอยู่ก็ได้นะ อาจจะรู้สึกเจ็บใจถึงความสัมพันธ์ที่มันเคยเกิดขึ้นในครั้งในอดีตที่มันคล้ายๆแบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูต่อนะแล้วก็มีไพ่10ไม้ค่ะ มันมีความหนักอกหนักใจนะคะหรือไพ่4ดาบเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเลิกลากันก็ได้อาจจะหมายถึงว่าเราเนี่ยอยากพักเบรก อยากพักหายใจบ้างนะคะพอรู้สึกนะตอนนี้หลายๆอย่างเนี่ย เราต้องแบกรับไว้คนเดียวบางคนมีภาระร่วมกันเนาะมีธุรกิจร่วมกันเป็นแฟนกันนั้นทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยก็ฉันต้องแบกรับหลายอย่างนะคะหรือว่าเขาเนี่ยจะต้องพึ่งพาคุณคุณจะต้องช่วยเหลือเขาอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเห็นไหมมีไพ่สี่ไม้เนี่ยก็คือไพ่ของครอบครัวใช่ไหมคะคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนแล้วมันแยกกันไม่ได้อะมันจากกันไม่ได้อะมันจะต้องมีงองแงงงองแงกันอยู่นะคะอ่ะใครที่มีเรื่องราวคล้ายๆแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ทิศทางความรักในครึ่งเดือนแรกเนี่ย จะเป็นยังไง 1-15 นะคะ กวางขอทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ3ไม้นะคะ แล้วก็ King of Wands ค่ะ5ไม้ค่ะ เด็กถือไม้ค่ะโอ้โห แล้วก็ อัศวินถือเหรียญค่ะ มันเดือดเนอะ <laughs> ช่วงนี้กำลังจะหน้าร้อนเนี่ยคือเดือดนะ ดูจากไพ่แล้วรู้สึกว่าไฟมันปะทุมากๆเลยค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือน กุมภาพันธ์นะคะถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อข้างหน้าอาจจะต้องกดอารมณ์ไว้เพราะว่ามันมีไพ่ปากเสียงกันเยอะแยะไปหมดเลยค่ะไพ่การทะเลาะกันพยายามนิ่งเฉยกันหรือว่าพยายามห่างกันแบบนี้ค่ะ ค่อนข้างเยอะนะ แล้วถ้าคุณหวังว่าเขาคนนี้นะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะเข้าหาคุณนะคะกวางคิดว่าอาจจะต้องทำใจ เพราะว่าเขาคนนี้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรอกค่ะ เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นอยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะคะ นะ ส่วนตัวคุณน่ะจะรู้สึกร้อนแหละว่าเอ้ยไอ้นี่มันไม่เปลี่ยนอีกแล้วมันเป็นเรื่องเดิมๆอีกแล้วทะเลาะเรื่องเดิมๆอีกแล้วนะคะคุณจะรู้สึกว่าอยากที่จะห่างอยากที่จะห่างก็โอเคห่างมาเพื่อทำใจเนอะห่างเพื่อมาสงบสติอารมณ์แล้วก็ เข้าไปคุยใหม่ก็โอเคนะคะหรือว่าอาจจะพอปุ๊บห่างแล้วเราก็อาจจะลืมความรู้สึกนั้นไปแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าห่างแล้วยังเดือดอยู่เนี่ยก็ต้องรอให้หายเดือดก่อนนะคะเพราะว่ามีไพ่5ไม้เนี่ยกวางให้ดูก่อน เห็นไหมไพ่5ไม้ เนี่ยจะเอาไม้ตีกันอย่างเดียวเลยอ่ะ นะคะ ดังนั้นก็ต้องกดอารมณ์ไว้นะคะ ไพ่แนะนำให้ห่างก่อน แล้วเดี๋ยวเขาคนนี้เขาจะเข้ามาเองนะคะเข้ามาขอโทษขอโพยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่า เปลี่ยนไหมก็คงไม่เปลี่ยนนะเนาะเพราะมันไพ่อัศวินถือเหรียญนะเหรียญมันหนัก นะคะเหรียญมันหนักเวลาจะเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปแบบฟอร์มของเหรียญอ่ะมันยากใช่ไหมคะมันต้องเอาไปเผากี่องศาก็ไม่รู้บ้านกวางเป็นโรงงานเหล็กเนาะ ต้องเผากี่องศาก็ไม่รู้นะคะมันถึงจะได้เปลี่ยนฟอร์มไปได้นะ เนี่ยแหละ ดังนั้นก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะความรักความสัมพันธ์ยังไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่ว่าความคิดที่เขามีต่อความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะคะแล้วว่าความคิดที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรเนาะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่2เหรียญค่ะ แล้วก็ ไม่ใช่สิ Queen of Cup ค่ะตามด้วย Judgment ค่ะ3ดาบค่ะ เขาเฮิร์ตเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ The Moon ค่ะ สิ่งที่คุณพูดหรือว่าสิ่งที่คุณแบบกระทำใส่เขาว่าเขาเฮิร์ตเหมือนกันนะ <laughs> มีไพ่3ดาบขึ้นคือเฮิร์ตมากนะ ไอ้ที่คุณง้องแงงงอแงมันไม่ใช่แค่คุณเจ็บอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะมันกลายเป็นเหมือนสาดโคลนใส่กันน่ะ ต่างฝ่ายต่างเจ็บต่างฝ่ายต่างเลอะเทอะเลยนะคะที่เขาดูเฉยเมยอ่ะไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บปวดนะคะคนที่ไม่ร้องไห้ไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจนะเขาเสียใจนะดูจากไพ่เดียวทรมานมากเลยนะคะนะแต่ว่าตัวเขาอ่ะ เนี่ยเห็นไหมนี่คือตัวคุณนะเขาอ่ะมีคุณอยู่ในใจอยู่เสมอนะคะนะแต่ว่าเหมือนตัวเขาเนี่ยพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ดี พยายามเท่าไหร่มันก็ไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงรู้สึกตัวแหละไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเขาเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานของเขาเนี่ยมันก็ยังคงแบบ ติดแงกอยู่ที่เดิมไม่ได้พัฒนาคุณภาพชีวิตก็อยู่แบบนั้นอะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งเขาก็มีความละอายแก่ใจเขาก็พยายามแล้วไม่ใช่ว่าพยายามสองเหรียญเนี่ยคือมันพยายามแล้วพยายามอีกพยายามแล้วพยายามอีกมันก็ยังอยู่ที่เดิมมันยังคงอยู่ในวงกลมเหมือนเดิมอะค่ะมันเป็นรูปแบบเนี้ย นะมันไม่ออกนอกวงกลมสักทีมันไม่ไปสร้างวงกลมใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมไม่ใช่มันจะอยู่ในวงกลมอันเล็กอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยแล้วมันออกยาก นะคะซึ่งเขาอ่ะก็รู้สึกท้อแท้นะคะ ให้กวางพูดตรงๆเลยก็คือชีวิตเขาอะ ออกแนวขี้แพ้นิดนึงอะ เขาก็รู้สึกแบบนั้นค่ะ นะแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบ ห่างจากคุณไม่ได้ยังอยากที่จะอยู่กับคุณอยู่เพราะว่าคุณน่ะ ยังเป็นร่มเงาร่มโพร่มไทรให้คุณให้เขาอยู่อะไรแบบนี้นะคะมันก็เป็นรูปแบบนี้นะคะ นี่พูดไม่ได้ให้สงสารนะแต่คือพูดอ่านไปตามที่ไพ่ขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะกวางขอดูเรื่องของความรู้สึกหน่อยดีกว่า ความรู้สึก10 ดาบ10 ดาบค่ะคุณขา เขาเจ็บปวดนะ กวางมือสั่นเนี่ย แล้วก็1ถ้วย ช่วงนี้กวางเปลี่ยนยาค่ะมือก็เลยสั่นอีกแล้วนะคะเดี๋ยวจะหายไปอีกแล้วนะ <laughs> ไพ่ Strength นะคะ2ถ้วย เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะคะแล้วก็ Justice หลายคนน่าจะแบบ กดออกไปแล้วนะใครกดออกไปแล้วเสียใจด้วยนะคะ จะบอกว่าความรู้สึกของเขาอ่ะมันดีมากๆเพราะว่าเขาอ่ะเจ็บปวด เขาเจ็บปวดอ่ะเนี่ยแสดงถึงความเจ็บปวดกวางให้ดูก่อนเนี่ย10 ดาบเห็นไหม เลือดนองเลยนะคะนะ เพราะว่าเขารักคุณมากค่ะ เขารักคุณเด้อเนี่ย2ถ้วย2ถ้วยคือเขาคิดว่า เขาเนี่ย มีคุณแค่คนเดียวอ่ะอยู่บนโลกใบนี้ เขารู้สึกรักคุณมากๆเลย คุณเนี่ยเข้าอกเข้าใจเขาที่สุดเลย ไม่ว่าเขาจะไปเจาะแจ๊ะที่ไหนก็ตาม <laughs> แต่ว่าคุณก็เข้าใจเขาที่สุดเลยนะคะ เขาเนี่ยเมื่อกี้กวางให้ดูไพ่นิดนึง ไพ่ Judgment มันขึ้นใช่ไหมในความคิดของเขาเนี่ย เขาคิดว่าคุณคือคู่ของเขา คุณคือโชคชะตานำพาให้มาเจอกัน นะคะเนี่ยแล้วเขาก็ไม่เคยคิดที่อยากจะปล่อยคุณไปด้วยเขาอยากให้คุณเนี่ยเป็นคู่ที่สมพงษ์อยู่ด้วยกันไปได้แต่เขาก็พยายามแล้วเหมือนกันเขาก็พยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคืบหน้าเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีเรื่องราวหลายๆอย่างเข้ามาเนาะ นะคะเนี่ย บางคนเนี่ยแต่งงานกันแล้วเนาะ มีไพ่1ถ้วยเขาอยากมีลูกนะ แต่บางทีความคิดเห็นของคุณไม่ตรงกันคนนึงไม่อยากมีคนนึงอยากมีก็ได้นะคะนะมันเป็นความรักความรู้สึกที่ดีค่ะนะถึงแม้จะ เจ็บปวดรวดร้าว ยิ่งรักยิ่งเจ็บไง เคยได้ยินปะไม่เคย <laughs> ยิ่งรักก็ยิ่งเจ็บอ่ะประมาณนั้นนะคะ เพราะรักคุณมากอ่ะ อันนี้ก็เรื่องราวของชาวธาตุดินเนาะอ่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความอีกนิดนึงนะคะตอนนี้กวางสั่งไพ่ ไปนะคะจากอเมริกาเนาะ รอไพ่มา สั่งไว้หลายสำรับเหมือนกันนะคะ มาดูต่อนะคะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากเจอแล้วก็อยากอยู่กับคุณทุกๆวัน ต่อมาค่ะ เขายังไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง ก็เป็นไปได้ อันนี้เป็นไปได้ ต้องบอกด้วยความเป็นกลางเลยนะ ว่าเป็นไปได้ เพราะว่าไพ่ที่เปิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสถานการณ์แรกๆค่ะ ถ้าเกิดเขามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย เขาก็อาจจะยังไม่ได้เห็นความจริงจังนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเรากับเขาเนี่ยแตกต่างกันมากเกินไป เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเรียนรู้กันไปอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นก็ให้เวลาเขาหน่อยนะคะ อย่าพ่อแง่แม่งอนมากเลย นะ อยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้ต่อก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ความรักที่กวางเชื่อมั่นเนอะว่าที่มันจะต้องมีเนอะความรักอะใช่ ความเข้าใจ แล้วก็การเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน อันนี้สำคัญนะคะอ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ช่วงนี้กวางจะเปิดแค่เฉพาะช่วงเย็นนะ ถ้าแบบโทรคุยอะค่ะ ช่วงเย็นจนถึงแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าช่วงเช้าจนถึง6 โมงเย็นเงี้ยกวางขอพักก่อนเพราะว่ามือสั่นมากนะคะ สับไพ่แล้วมันแบบกระจายตลอดเลยนะคะ จับไพ่ไม่ค่อยได้ค่ะ อ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ